เรื่องเกี่ยวกับอะไร เริ่มต้นที่อันแรกเป็นบทสนทนาของผู้ชายสองคนนะครับ เราจะเห็นรูปทางด้านขวามือข้างล่าง ดูคล้ายๆว่าเขาจะกำลังจะจูบกัน <laughs> แต่จริงๆเราไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นวัฒนธรรมของเขาเวลาคุยกันเนี่ยต้องมองหน้ากัน ต้องมองตากัน เพื่อจะได้รู้ว่า เอ่อ เขาจริงใจกับเราหรือไม่อย่างไรเนาะ ไม่เหมือนคนไทยเรา บางทีเราก็คุยกันไป แล้วก็มองโน่นมองนี่ไปก็คุยกันไปได้ แต่แบบว่าถ้าเกิดเวลาเราคุยกับ เอ่อ คนที่นี่แล้วเราไม่มองหน้าเขาไม่มองตาเขาเนี่ย เขาจะถือว่าเราไม่ให้ความสนใจเขา แล้วก็อาจจะเป็นการแบบว่าเสียมารยาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นในรูปเขาก็เลยวาดภาพออกมาว่าผู้ชายสองคนนี้กำลังมองหน้ามองตากันอยู่ ไม่ได้กำลังจะจูบกันแต่อย่างใด ทีนี้เราเลิกสนใจเกี่ยวกับรูปภาพและหันมาสนใจที่บทสนทนากันแทนนะครับ อันแรก Gespräch B ก็จะบอกว่าบทสนทนา B ก็ในหนังสือมันจะมีบทสนทนาอยู่สองบท แต่ว่าบทสนทนาอันแรกเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนอยู่ก็เลยไม่เอามาตัดออกมาเฉพาะบทสนทนา B ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Können เนาะ ก็คือ เอ่อ เป็นคำถามแบบว่าเรา เอ่อ จะไปทำอันนั้นอันนี้ด้วยกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นต้นบทสนทนาด้วยว่า Können wir mal wieder zusammen Tennis spielen เอ่อ แสดงว่าคนแรกเนี่ยเขาก็ถามคนอีกคนหนึ่ง อาจจะเป็น เอ่อ A กับ B แล้วกันเนาะ R กับ B R ก็ถามใน R ก็ถามใน B ว่าเราไปเล่นเทนนิสด้วยกันได้ไหม เอ่อ ก็ Können wir wir ก็คือเรา เอ่อ เพราะฉะนั้นกริยาก็เลยเป็น können เสร็จแล้ว mal wieder zusammen เนี่ยก็เหมือนกับว่า เอ่อ wieder อีก zusammen ด้วยกัน mal ก็คือหนึ่งครั้ง เอ่อ เทนนิสก็คือเทนนิสเนาะ spielen ก็คือเล่น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนว่า เอ่อ เราเนี่ยจะไปเล่นเทนนิสด้วยกันอีกครั้งได้ไหม อันเนี้ยก็จะเป็นคำถามอันแรกที่ใน A ถามใน B ใน ใน R ถามใน B เสร็จแล้วใน B ก็ตอบว่า Ja warum nicht Ja ก็คือ อ่ะ ได้สิ warum nicht ทำไมจะไม่ล่ะ warum ก็คือทำไม nicht ก็คือปฏิเสธเนาะ ได้สิ ทำไมจะไม่ล่ะ หรือว่า อ่ะ แน่นอนสิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ใน R ก็เลยตอบไปว่า Prima haben Sie am Sonntag Zeit เขาก็เลยถามต่อไปว่า Prima เนี่ย ตอนแรกบอกว่า เออ เลิศเลย <laughs> เลิศไปเลย เราไปเล่นด้วยกันได้ Haben Sie Haben ก็แปลว่ามีเนาะ Sie ก็คือคุณเป็นรูปแบบของคำสุภาพ Am Sonntag ก็คือวันอาทิตย์ Zeit เวลา เขาถามต่อว่า แล้วคุณมีเวลาวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ไหม นายเบก็ตอบว่า Ja, am Sonntag kann ich อ่า ได้สิ วันอาทิตย์เนี่ย ฉันมีเวลา คือฉันไปได้ ฉันสามารถ อย่างเงี้ยเนาะ kann ก็คือ können เนาะ ผันไปตาม ich ก็เลยเป็น ich kann Ja, am Sonntag kann ich นาย อา ก็พูดต่อว่า ah sehr gut ไม่มี R <laughs> sehr gut passt Ihnen zehn Uhr sehr gut ก็คือดี ดีจังเลย ดีมากๆเลย sehr คือมาก gut ก็คือดี ดีมากๆเลย passt อ่าก็คือ passt เหมือนกับว่าเหมาะสมไหมอ่าได้ไหม Ihnen ก็คือมาจากคำว่าสีเอ่อแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น Ihnen เพราะว่าขึ้นอยู่กับคำกริยาที่ใช้อยู่ก็คือ passen อันนี้เราจะเรียนในเรื่องต่อๆไปในอนาคต แต่ว่าให้เข้าใจประโยคนี้ไว้ก่อนว่า passt Ihnen zehn Uhr ถามว่าคืออะไรอะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ถ้าแปลแบบตรงๆตัวมันก็จะเหมือนกับว่าเอ่อเวลา สิบโมงเนี่ยเหมาะสมกับคุณไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าฟังเป็นภาษาไทยมันจะแปลกๆเนาะ มันก็เอ่อแปลเป็นภาษาไทยว่า สิบโมงอะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย นายคนต่อไปคุณเบเขาก็ตอบว่า Ja, einverstanden Ja ก็คือได้เลย einverstanden ก็คือตกลงตามนั้น uh, also dann bis Sonntag ก็จะเป็นประมาณว่าอ๋อโอเค ถ้างั้นก็เจอกันวันอาทิตย์ แล้วเออนายเบก็ตอบว่า bis dann ก็คือโอเค ถ้างั้นเจอกัน ก็แค่นี้บทสนทนาอันแรกที่เราเรียนไปในวันนี้ คือเหมือนจะง่ายๆ แต่ว่าถ้าลองไปอ่านเองโดยที่ไม่ดูวิดีโอแล้วก็ไม่มีการแปลให้เนี่ย ก็จะต้องแบบว่าท่องคำศัพท์นะครับ แล้วก็ดูที่การแปลรูปของคำกริยาที่ตามด้วยประธานของประโยคเนาะ อย่างคำว่า können เนี่ย ประโยคแรกเนี่ยเป็น können wir เพราะประธานเป็น wir ต่อมาประโยคที่อะไรเอ่ย ที่สี่ มันจะบอกว่า am Sonntag kann ich อย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่ am Sonntag können ich เพราะประธานเป็น ich มันก็เลยเป็น kann ตรงนี้จะสำคัญมากนะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ย ก็เราอาจจะจำไปตามที่เขาใช้ เพราะว่ายังไงเวลาเราใช้เนี่ย เราก็จะใช้ไปคล้ายๆเขานี่แหละ หรือไม่ก็ท่องคำศัพท์ไปว่า คำศัพท์นี้แปลว่าอันนี้ เวลาเราอ่านบทสนทนาหรือว่าเวลาเอาไปพูดเนี่ยเราจะได้แต่งประโยคได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ตอนแรกกะว่าจะเอามาสองเนื้อเรื่อง อันแรกเป็นบทสนทนา แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นจดหมาย แต่ว่าเอ่อเท่าที่สังเกตตอนนี้เวลามันมาเจ็ดนาทีประมาณเจ็ดนาทีแล้วก็เลยกลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวไปก็เลย ยกยอดไปในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไป Tschüss.